สวัสดีครับ นะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นการเรียนรู้เทคนิคในการฝึกนิ้วเบื้องต้นนะครับผม นะครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าตัวโน้ต พื้นฐานทั้งหมดนะครับก็จะมีอยู่ เจ็ดตัวนะครับผมก็คือไล่จากนะครับ เป็น C นะครับ D E F G A B นะครับผม นะครับถ้าเรียกเป็นตัวอักษรเนี่ยบางคนอาจจะงงเพราะว่าเราอาจจะจริงๆเราจะคุ้นเคยคำว่านะครับโดเรมีฟาโซลลาทีนะครับผม ซึ่งตัวโน้ตพวกนี้นะครับก็ เราสามารถนำมาใช้ ฝึกฝน ในการฝึกนิ้วได้นะครับก็อย่างที่ทราบนะครับว่า สายเปล่านะครับ มันก็จะมีตัวโน้ตเป็นโน้ต G C E A นะครับไล่เรียงลงไปนะครับผม เส้นที่สามเนี่ย สายเปล่าก็คือ C นะครับผมก็คือโน้ตตัวโดนะครับผม ก็วันนี้นะครับ จะมาสอนวิธีการไล่ Scale เขาเรียกว่า C Scale นะครับผมก็คือเริ่มจากโน้ตตัว C นะครับเสียงก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เนี่ยแล้วก็ไล่กลับ นะครับก็ ฟังช่วงเสียงบางคนอาจจะ ยังไม่เก็ตนะครับจริงๆก็คือนะครับไล่เสียงไปคือเป็นโดเรมีฟาโซลลาทีโด เห็นไหมครับ แล้วก็ไล่ย้อนกลับผม นะครับคนนี้ก็นี่ครับเราก็ ใช้วิธีฝึกนิ้วครับคือก็พยายามนะครับ ให้นิ้วทาบประจำเฟรตไปเลยนะครับผม นี่นะครับผมคนนี้ก็ จะเริ่มด้วยสายเปล่านะครับเป็นโดก็คือโน้ต C นะครับ C D E F G A B C นะครับผม ก็นี่ครับฝึกเลยเลยครับโดเรมีฟาโซลาทีโดนะครับ นะครับหรือจะนับเป็น C D E F G A B C นะครับ นะครับแล้วก็ฝึกเรื่อยๆนะครับด้านมือขวาเนี่ยเราก็ใช้เทคนิค เป็นการฝึกนิ้วไปในตัวนะครับคือใช้นิ้วประจำสายไปเลยนะครับผมก็เราใช้หลักๆอยู่สามเส้นล่างนะครับก็ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางประจำไปเลย นะฝั่งนี้ก็คือ นะครับสามนิ้วนี้ครับก็ไล่ไปเลย อ่าโทษครับ นะครับก็ลองฝึกกันดูตัวนี้ก็จริงๆสามารถนำมันไปประยุกต์ใช้กับเพลงได้นะครับ อย่างเพลง Love ของ Paradox นะครับที่ท่อนโซโล่นะครับ นะครับก็ ลองฝึกฝนกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ